สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับมุกนะคะใน channel MOOKKY SMILE วันนี้นะคะเราก็จะมางัดแงะพัสดุนะคะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนสามพัสดุนั่นเองนะคะทุกคนก็จริงๆได้มานานแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะคะเดี๋ยววันนี้มุกจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะก็โอเคนะคะสำหรับใครที่ต้องการซื้อตามนะคะเดี๋ยวมุกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description box เหมือนเดิมนะคะทุกร้านที่มุกสั่งเลยนะคะใครที่อยากได้ก็ไปกดลิงก์นะคะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยค่ะไป เดี๋ยวเรามาแกะ อันที่เป็นถุงกระดาษนี้ก่อนนะคะตัวนี้นะคะก็จากร้าน Baby Case เราจะทิ้งชื่อไว้ให้นะคะก็ไปหาซื้อตามกันได้นะคะตัวนี้ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะค่าส่งสามสิบห้าบาท ชึบ อ่ะ นี่นะคะ มี bubble wrap แบบอย่างดีทุกคน นี่จึงแล้วนี่ก็คือ สิ่งที่เราได้มานะคะตัวนี้นะคะมุกสั่งเป็นเคส iPad แบบสี rose gold นะทุกคนแล้วมุกก็สั่งสติกเกอร์มาด้วยนะคะเพราะว่าเอามาติดให้มันแบบว่าดูแบบดูแบบเออสีแบบมีอะไรนิดนึงนะทุกคนติดมันจะเป็นยังไงมันจะสวยหรือเปล่านะคะทุกคนพัสดุต่อไปพัสดุที่สองค่ะตัวนี้ก็คือ สองตัวนี้ก็คือสั่งมาจาก Shopee ทั้งสองอันเลยนะคะ จึงจึง จึงจึง อ้าวทุกคนมันไม่ใช่กระเป๋าแบบกระเป๋าอันนี้มันคือกระเป๋า iPad ค่ะแล้วก็แบบอะไรยิบย่อยที่มันอยู่ในร้านแล้วมุกก็สั่งมาด้วยนะคะเพราะว่าเออสั่งมาทั้งทีก็ต้องสั่งมาแบบเยอะๆหน่อยนะคะทุกคนนี่ตัวนี้ก็คือเป็น wallpaper wallpaper ตัวนี้นะคะก็คือโปสการ์ดติดผนังค่ะก็เอาไว้ติดผนังนะคะ แล้วก็จะเป็นยางรัดผมทุกคน นี่ก็คือแบบมุกชอบใส่พวกยางอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันดูแบบกรุบกริบเราก็เลยสั่งมาใส่นะคะนี่ แล้วก็จะเป็นพวกพวงกุญแจแบบน่ารักมากทุกคน เนี่ย อันนี้คือพวงกุญแจนะคะสำหรับแบบเออเอามาห้อยกระเป๋าคือน่ารักมากทุกคนเป็นนี่อันนี้คือสิ่งที่มุกอยากสั่งมาจากร้านนี้มากๆนะคะเป็นกระเป๋าใส่ iPad นั่นเองค่ะเพราะว่าช่วงนี้ต้องการทนุถนอม iPad นิดนึงนะคะจริงๆมันมีทั้งหมดสามสีนะคะแต่มุกเลือกสีดำมาเพราะว่ามันจะได้ไม่ซ้ำกับเพื่อนแล้วก็ไม่เปื้อนง่ายด้วยนะคะข้างในจะเป็นสีชมพูแบบ feel แบบ Black Pink อ่ะเออตัวนี้ก็คือเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ iPad โดยเฉพาะนะคะเนี่ยคือมันจะใส่ได้พอดีอย่างนี้เลย ก็คือจะพกพาง่ายพกพาสะดวกนะคะทุกคนแล้วก็น่ารักกรุบกริบ พัสดุสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือพัสดุกระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋าสะพาย ฟิง นี่คือแบบน่ารักมาก นี่คือแบบมันเป็นกระเป๋าที่ใส่ได้ไปทุกๆที่นะ เพราะว่ามันน่ารัก มันน่ารักเกินไปแล้วทุกคน นี่โอ้โอ้เออ แล้วเขาก็จะมีเข็มกลัดแถมมาให้นะคะ ต้องสี่อันเลยแล้วคือเข็มขัดน่ารักชิบ นี่คือเข็มขัดที่แบบเขาแถมมาให้นะคะสำหรับติดกระเป๋าเพื่อความน่ารักกรุบกริบ นี่คือกระเป๋าทุกคนคือ คือแบบคือดีมากอะเป็นกระเป๋าที่แบบดูดิ คืองานเขาก็ละเอียดอยู่นะคะ ทุกคนแล้วคือเนื้อกระเป๋าแบบ โอ้ยคือแบบนี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋า ตัวนี้ค่ะเป็นสีเหลือง อันนี้เห็นว่ามันน่ารักกรุบกริบก็เลยสั่งมานะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีแบบเป็นแบบว่ากิฟติดแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะอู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  นี่นะคะ นี่นี่
A few minutes later.
คืองานเขาค่อนข้างเนียบเลยนะคะ เออ สวยอะ่ะ คือมันน่ารักไปสั่งกันได้นะคะ ตัวนี้คือราคาแบบถูกจริงๆอ่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็สำหรับแกะพัสดุก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไข่มุกกันด้วยนะคะ อย่าทิ้งไลค์กันนะคะทุกคน บ๊ายบาย